สวัสดีครับ มาแล้วพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่ช่องน้าแอ๊ด Channel ครับผม มาครับวันนี้ครับอยู่ในป่าในเขาครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับ หากินเห็ดครับช่วงนี้ครับ
กินแต่เชื้อรา
หากินเชื้อรา นี่กับพยาบาลคือเก่าครับนี่ มากับพยาบาล กับน้องป้อมอีกคนหนึ่งมาครับ พอเห็ดแล้ววันนี้ เอาปันจัดการเลยเฮา คุณครับกองเอเลครับเห็ดครับไม่ใช่เห็ดครับรอนี่ครับ
โอเคแสดงว่าคนบ่ทันได้มาฮอด
อืม
โอ้กำลังกินดอกหน่อย
จียังไงเลยคุณนะ นี่ครับ อืม
อื้อหืองามๆเลยนี่
สวยๆเลยครับ
เอาเบิด
เอาเวิร์ดวัดจงแล้ว
จงบ่ได้
จงไว้เขาเมาก็ <laughs> ไว้ นี่ครับ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
โอ้ฟองเลย
หมูตะมาครับนี่ครับหมูตะมาครับนี่ครับ
โอ้โหเต็มเลย
นี่ครับเต็มเลยครับ อากลากพี่น้องใส่คำว่าอากลากไปเลยนะ ว้าว อืม
โอ้โหมึงมันกำลังเกิดอีกอยู่นะ
เกิดหลาย บานก็มีครับจีก็มีครับเต็มเลยครับ งัดเอางัดเอาเลย ง่ายครับ เห็ดตะไคร้ครับนี่ครับ โอ้ หลายครับพุ่นนะซ่อนกันก็มีครับพี่น้องพี่น้องพุ่นนะเต็มเลยครับพุ่นนะ โอ้ สวยๆครับ ไปทางเครื่องนี้ก็มีบ่ ไป โอ้ดงดอนเดียวครับตอนนี้ครับ โอ้ บ่คันมีไฟมาครับนี่ครับโอ้นี่ครับนี่พี่น้องนี่ นี่นี่
ให้มันดอกง่ายทีเนาะ
นี่ อู้ผีครับของแท้ครับอู้
โอ้โห ดอกเดียวเต็มกาเลยนี่
อืมว่ะ อืมของธรรมชาติครับ ดูยังดูได้ครับ นี่ครับ โอ้ดอนเดียวครับคุณนะ
เต็มเลยเนาะ
เต็มเลยนะ ต้องจงไว้ดอกเฮา
นี่ไงพี่ป้อมข้างบนนี่ ข้างบนนั้นเดินง่ายมันเป็นที่ราบ
ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อใครเข้ามาเบิ่งก็ได้ นะครับมันมันครับหากินมันมันครับ หากินมันแน่แต่เฮ็ดนี่แหละเฮา ว้า ดอนเดียวครับ
ไป
โอ้
ขึ้นบนมานี่
โอเค มาพี่น้องครับ โอ้ยปีนเขามาบักไก่นึงบ่ได้เฮ็ดจักดอกครับ อะไรนี่ มาครับพี่น้องครับ สีลงเขากลับครับ มาพอเฮ็ดครับบัดนี้ โอ้ ไหลว่ะป้อม ไหนดูดิ อุ้ยมีครับมีครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งไปครับ โอ้ เฮ็ดอะไรนี่ปวกตาบเหรอ
จ้า อิมอิม
อุ้ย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 
ระวังล้มนะ
ไหลครับไหลครับเบิ่งครับ
เยอะเยอะ ไหน
นี่ครับว้าว
อันนี้ก่อนนะ
นี่ครับโอ้เต็มเลยครับ พี่กีก็มีพี่
นี่ก็มี
พี่ก็มี
นี่ค่ะ
พี่ก็มี
กลัวชะเข็บ
อืม
โอ้ปวก
พวกกินเห็ด ตะไคร้ครับ
แสดงว่าเรากินได้ใช่ไหม
กินได้กินได้นี่กินได้
นี่นี่นี่
โอ้เต็มนะครับ อยู่
อยู่จอมปลวก
จอมปลวกพอดีครับพี่น้องมันครับ
นี่อีก
มันครับ ของธรรมชาติครับผมไม่มีการจัดฉากแน่นอนครับ โอ้เดินมาสามเขาครับพอดีพ่อครับ อืมเดินมาสามกิโลแล้วนี่สิเมียบ้านลงมาพ่อพอดีพี่น้อง โอ้
หมด
มันมันครับมันมันครับ โอ้นี่เป็นดงเลยครับนี่ครับ โอ้ ฝั่งนี้
อยู่ตรงไหนปวดล่ะเนี่ย
อืมเจอดอกดงนี่กลับบ้านเลยครับนี่
หายเหนื่อย
แต่ดงงามๆครับ
หายเหนื่อยหรือบอกนี่
อืม พอดีครับ อืม เครื่องตะกร้าอยู่นี่
โอเค
โอ้มันๆครับมันๆครับ
เอาอยู่หรอกเนาะ
เอาไปเถอะ อืม ดอนเดียวครับ
ตรงนั้นอีกอันหนึ่ง
นี่ครับ กันเฮาเบาก็มีไฟมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาพอพอดีครับผม
มีอยู่คนอ่ะแต่เขาไม่เห็น
อยู่ข้างล่างเนาะ เบิ่งครับเห็นครับ ลงมาแต่หุ่นพี่น้องพุ่น พูนลงมาแต่ก้อนขี้ดินพุ่น มาเห็นอยู่นี่พอดีครับน้องป้อมตาดีขนาดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวคอยติดตามผลงานกันครับผม เดี๋ยวลงไปลงกลับแล้วครับ โอเคครับผมพี่น้องมาแล้วครับ ลงมากับพ่ออีกแล้วครับผม พ่อพอดีเลย ไปบ้านลงมาก่อนพ่อก่อนครับ นะครับ เดี๋ยวนะ ใจเย็นใจเย็น นี่เกิดสีมันมึนโอ้ยนี่ดิดอกนึงมัน
สอง
ใจเย็นนี่นะ สองดอกอ่ะ
สองดอกได้น่ะ
อุ้ยมา อุ้ยสาม
ฮะ
นั่นดอกนึง
สามสี่พุ่นล่ะ
ปุ่นน่ะ
ห้าหก
อุ้ย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ปาดห่วยขึ้นไล่เดี๋ยววะ เอาพี่น้องเอาเอานี่ก้อนจัน หืม ฝนกระตกครับพอดีครับเนี่ย กำลังบานครับ
ดีคนนี่
อืม ดีพ้นแล้ว ดงเดียวครับเป็นซิปเลยครับ มันมันครับมันมันครับ
นี่ของแท้
อืมตุ่มๆครับนี่ ว้าว จีๆครับ อืม นี่ครับ ไม่เหลือเพียงไหน อืม มันมันครับวันนี้ครับ เริ่มมันแล้ว
มามาทักพี่เอ็ก
ไป ติดตามกันไปเรื่อยครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินนี่เขาครับ
เนี่ย
อุ้ย กำลังโผล่เลยครับนี่ครับ นี่ครับ กำลังโผล่เลยครับ อืม จ้าจ้าครับช็อตนี้ครับ อุ้ยฝุ่นบานเพอเวอร์ฝุ่นครับโอ้ เอาตรงทางนี้ก่อนครับหลายขนาดหลายขนาดเลยครับพี่น้อง
นี่ดิ
เอา
โอ้กำลังขึ้นวะ
กำลังขึ้นเด้อ
เออ
นี่ก็แม่นครับ อืม กันเขามาเอาพื้นเอาก็แล้วนี่ จัดไป มันครับมันมันครับมื้อนี้ครับ
ดอกมันคือเขาไม่เห็นวะไหนนี่ครับ
ได้อีกบ้าน
ดูดิฟังบุญ
ไปฟังพี่คน ฟังพี่ครับมา อุ้ยเต็มเลยครับทั้งพี่ครับ พี่น้อง อุ้ย หามเลย
มาโดนพอดีเลย เป็นในภาพ
นี่ครับมาครับ
ก็เห็นตอน
เอาไปขึ้นมาถึงนี่นี่ครับ
โอ้โห
กำลังขึ้นเลยครับ อุ้ย เต็มเลยครับ มันมันครับมื้อนี้ครับ กับพานวัดครับ มากับพานวัดมันมีหลงป่าครับ อืม มันจิ้งกือไปบ้านนี่ กิ้งกือหรือเปล่านี่ อืม
เอาอย่างเดียว
อุ้ยเอาไว้วะ เอาจัดไป
เขาอุตส่าห์จงไว้มันนั่นเขาเอาของเฮาเนาะ
เออ ฮะ มากับแอดไม่มีหลง ตรงไปอย่างเดียว
โอ้ หลายตัวดิ
ไหนแล้ว มีอีกครับมีอีกตัวเลยพี่น้องเอา เพียว เยอะดิ
อืมเบิดบัดนี้
เออ
ใช้มีอีกบ่ โอ้พี่
ไปครับอุ้ยต่ออีก
โอ้
เอา อืมจีนิดหน่อยเนี่ยเอาวัดมือนี่ นี่ครับปลานี่ครับ
ไม้รับ ไม้รับแตก
ไม้รับแตก
เอาเอาไปก่อน
เออ เขาบ่ได้เอาไปก้อนนี่ได้กลับแล้วปลานี่
โอ้สองตะกร้า
อ่ะบ้านเอาอยู่หุ่นปีกดอกหนึ่งพี่น้อง อือหือ ดอกใหญ่เลยครับนี่ครับ บานเต็มป่าเลยดอกนี่
โอ้บานแล้วตัวนี้
บานคักบานเนี่ยครับ
อืม
Wow. Wow.
เอาก็ คน
นี่ จังหน่อยพี่มันสักหน่อยอือหือ ดงเดียวครับ มีของกลับบ้านแล้วบัดนี้ โอ้แน่นอนครับมันๆครับบัดนี้ครับ โอ้โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยติดตามผลงานกันไปเรื่อยครับผม โอเคครับ มาครับพี่น้องครับนี่ครับเห็ดเท่าใดมื้อนี้ครับเบิ้งครับ กับพานวัดครับ
โอ้พอได้แกงก็สิเฮ็ดหยังกินแล้วบัดนี้
อ่า
ได้หลายโพด
หลายโพดครับ
ได้ซุมื้อ
นี่ หากินอยู่แถวลำพูนนะครับพี่น้องโอเคครับผมพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับกับทีมงานน้าแอ๊ด Channel ครับผม ขอบคุณครับ